ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ เปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้งานไม้ไปกับหนุ่มชาวดินนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป ต่อเนื่องนะครับ มาจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ จะเป็นคลิปการบากเสานะครับ อันนี้ผมเริ่มวางตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปการวางตรงผมบ่ได้เฮ็ดนะครับ เพราะว่าทางช่องนะครับได้เฮ็ดลงไปแล้วนะครับ มาเบิ่งครับ คลิปต่อมาครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการนะครับ เอาโครงเหล็กนะครับ เพราะว่าหลังคา บ้านหลังนี้นะครับ จะเป็นโครงเหล็กนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าวิธีการเฮาต่อโครงเหล็กนะครับ เข้ากับเสาไม้นะครับเฮาจะมีขั้นตอนแบบใดนะครับ นี่ครับเสาพวกนี้ได้ถ่ายระดับมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัดหัวเสานะครับ ตัดตรงนะครับ นี่นะครับ ตัดหัวเสาตรงนะครับ ถ่ายระดับน้ำมาครับ เอาความสูงส่ำกันครับ อันนี้ผมยืดเสา ท่อนบนมาประมาณ3 เมตร 10 เซนครับ นะครับ แล้วก็ถ่ายระดับนะครับแล้วก็สร้างเอาเลื่อยตัดนะครับ เอาเลื่อยของเดือนหั่นแล้วก็บ่ขาดครับเราก็ต้องเอาเลื่อยแล่นดาครับ ตัดอีกรอบหนึ่งนะครับผม นะครับตัดซ้ำนะครับให้ขาดนะครับผม นะครับเราจะได้ระดับที่ตรงกันแล้วนะครับ ได้ระดับเดียวกันแล้วนะครับ ทางเก้าต้นนะครับผมนะครับ ค่อนข้างจะอยู่สูงครับ นะครับ สร้างใหม่บ่ทันได้ชินความสูงนะครับนี่ครับเอาเลื่อยแล่นดาตัดนะครับ บางท่านว่าคือว่ามี safety นะครับ <laughs> อันนี้เอาแขนเป็น safety ครับ <laughs> ค่อยๆเฮ็ดครับบ่ได้ฟ้าวนะครับ โอเคนะครับ ค่อยๆเฮ็ดนะครับตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ คือจะได้ระดับที่ความสูงใกล้เคียงกันทั้งหมดนี่นะครับ ทำกันแล้วนะครับ คือเก่านะครับหลังตรงนะครับก็ยิงคือกับสกรูนะครับ6 นิ้วยิงนะครับ เห็นไหมครับ ยิงหลังตรงนะครับ การต่อตรงนะครับก็ต่อหลักการเดียวกันกับต่อขางนะครับนี่ครับ การต่อแบบเป็นปาก ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นว่าชื่อแบบใดครับต่อแบบนี้นะครับนี่ นะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็แข็งแรงดีนะครับ นะครับ ตรงทุกตัวจะต่อแบบนี้หมดนะครับ แบบที่เป็นการต่อแบบพิเศษนะครับผม ครับหลังคาบ้านหลังนี้นะครับ เพิ่นว่าเป็นหลังคาทรงมานิลานะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งครับ ในคลิปต่อๆไปว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับเรามาเบิ่งก่อนว่า ก่อนที่เราจะเอาโครงเหล็กนะครับ ไปยึดกับเสาไม้นะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์สิ่งใดแน่นะครับ อันนี้เป็นแนวทางซื่อๆนะครับ เพราะว่า อาจจะมีหลายวิธีนะครับ แต่ว่าวิธีของผมเองผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ผมนะครับ ผมจะเอานะครับ เหล็กเพจนะครับนี่ครับ นะครับ ผมจะใช้เหล็กเพจนะครับ อันนี้เหล็กเพจขนาด 8 นิ้วนะครับ ความหนาอยู่ประมาณ6 มิลนะครับ หรือว่า 8 มิลก็ได้นะครับ เอามาผ่าครึ่งนะครับ มาผ่าครึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากผ่าแล้วเราก็ใส่สว่านเจาะนะครับ อันนี้เจาะรูอันนี้สว่านสี่หุนเจาะนะครับเราก็มาเชื่อมอีกเทื่อนะครับ ใส่แผ่นเพจเทื่อนะครับแผ่นเพจอันนี้แผ่นเพจ10 นิ้วครับ นี่ครับแผ่นเพจ10 นิ้วนะครับ ผม เชื่อมแล้วก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมนะครับ ทั้งหมดนะครับ เก้าเสาก็ใส่เก้าต้นครับนี่ครับแผ่นเพจพวกนี้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ได้ใส่นะครับ เบื้องโครงหลังคานะครับ ส่วนที่เป็นอาเสนะครับ พวกนี้ครับผมใส่เหล็กซี่นะครับ ขนาด 3.2 มิลนะครับ หนาหานะครับเหล็กซี่มาเชื่อมประกบนะครับมาเชื่อมประกบนะครับ รอยเชื่อมเขาจะเน้นเว้นไว้ทุก 40 เมตร 40 เซนติเมตรนะครับนี่ครับเชื่อมแล้วก็ เว้นไปเรื่อยครับจะไม่ได้เชื่อมติดตลอดแนวนะครับเชื่อมเป็นช่วงๆนะครับผม นี่คือโครงเหล็กนะครับ เหล็กอาเสนะครับพวกข้อเสาครับคือ นะครับดั้งอกไก่ครับอยู่ขนาดนี้หมดนะครับ อันนี้ก็ไม้ละแนงฟ้าครับไม้สักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งขั้นตอนการประกอบโครงเหล็กนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ พอดีกับฝนตกนะครับเมื่อนี้ครับทำงานบ่ได้เต็มที่นะครับฝนตก ฝ่าไม้ฝนไม้นะครับก็บ่อยาก ขึ้นที่สูงนะครับผมอันตรายนะครับ ครับผมนะครับหลังจากที่เราเตรียมวัสดุแล้วนะครับที่เป็นว่าเหล็กเพจนะครับมาเชื่อม เป็นทรงเหล็กฉากนะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับ เราจะตัดหัวเสาได้เสมอกันแล้วเราจะเอาเหล็กเพจนะครับไปวางไว้บนหัวเสาเลยนะครับเนี่ยครับ เห็น นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาตะปูยึดไว้ครับ ยึดไว้ก่อนนะครับ หาแนวนะครับ หาแนวให้ได้ที่เราจะใส่พวกอาเสนะครับ ทุกเสานะครับใส่ทุกเสาไว้นะครับผม นะครับตอกตะปูไว้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมพวกอาเซพวกคืออย่างเรียบร้อยแล้วเราจะมาถอนตะปูออกนะครับ แล้วเราก็ทำการ เจาะรูน็อตนะครับยึดน็อตอีกเทื่อนึงนะครับผม นะครับนี่คือขั้นตอนโดยคร่าวๆนะครับ เหล็กเสกอายุประมาณนี้นะครับ นี่ครับ วางไว้บนหัวเสาเลยนะครับ เดี๋ยวครับจะทำการเอาอาสีมาค้างไว้ทั้งนี้ครับ นี่ค้างไว้ทั้งนี้นะครับ เขาจะ นี่ครับตำแหน่งรูเจาะรูน็อตนะครับ จะอยู่ประมาณกลางไม้นะครับ นี่ครับ เขาสังเกตนะครับ เวลาเขาเจาะนะครับ เขาต้องเลือกฝั่งนะครับ ถ้ามีรอยแตกแบบนี้นะครับไม้เขาจะมีรอยแตกหัวเสานะครับเขาก็ต้องเจาะน็อตล็อกทางนี้นะครับ เพราะว่าเหล็กเพจนี่ครับมันสามารถ เลือกลายได้นะครับ ที่เป็นเพจตัวนี้ครับขามันตัวนี้ครับมันสามารถเลือกได้ เพราะฉะนั้นเขาจะเลือกนะครับเห็นถ้ามันมีรอยแตกแบบนี้ครับเขาต้องยิงน็อตตัวนี้ รัดไว้นะครับรัดไว้เพื่อบ่ให้มันแตกต่อไปในวันข้างหน้านะครับ เสาเฮาก็จะแน่นนะครับ ที่มันยึดกับเพจนะครับ นี่คือขั้นตอนในการ ยึดเสานะครับ ใส่กับ แผ่นเพจนะครับนี่ครับ เมื่อเฮาใส่แผ่นเพจเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็ทำการเอานะครับเหล็กอาเสข้างล่างนะครับ เอาขึ้นนะครับ มาใส่ระดับนะครับ มาขึ้นแล้วก็เชื่อมติดต่อกันเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่เฮาเอาอาเสนะครับ พวกคือใส่แล้วนะครับ ผมนะครับ เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาจะทำการนะครับเจาะน็อตนะครับ ใส่กับเหล็กฉากที่เฮาทำการเชื่อมไว้นะครับ นะครับ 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 ใส่ safety นิดนึงครับ เอาเชือกนะครับมาผูกเอวนะครับ <laughs> ประดิษฐ์ของช่างครับผม หลังจากที่เขาเจาะแล้วนะครับเขาก็ร้อยน็อตตามปกติครับเอาน็อตใส่ตามปกตินะครับ นะครับ ครับผมหลังจากที่เขาทำการเจาะ ทำการเจาะแล้วนะครับ เจาะฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับเขาจะ เอาเหล็กเพจนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ มาผ่าครึ่งนะครับให้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้ได้อยู่ประมาณแผ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ว่าจะเฮ็ดจังไดต่อไปนะครับ นะครับ เบิ่งนะครับ หลังจากที่นี่ครับเฮาเอาเหล็กฉากนะครับ เหล็กที่เฮาสร้างขึ้นนะครับ มายึดใส่กับ หัวเสาเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยครับเฮาจะทำการเจาะนะครับ หลังจากที่เราทำการเจาะแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่คือส่วนของ หัวเสาข้างบนนะครับนี่เราจะทำการเจาะนะครับ เจาะให้เป็นรูนะครับ มันจะทะลุมาฝั่งนี้ เห็นไหมครับนะมันจะทะลุมาฝั่งนี้นะครับ นะครับ หลังจากนั้นจะทำการเอาแผ่นเหล็กนะครับ นะครับ แผ่นเหล็กที่เป็น เหล็กเพจนะครับ ที่เขามาผ่าครึ่งนะครับ มาผ่าครึ่งครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับเขามา mark นะครับ มา mark ตรงที่รอย เจาะนะครับ เพราะว่าเขาจะซี่สว่านใส่เหล็กเพจนะครับ แล้วทำการล็อกนะครับ เอานะครับ นะครับ หลักการวิธีเฮ็ดครับ ถ้าเอาเหล็กเพลตครับขึ้นมาจ้ำใส่ฐานนะครับ ตัวนี้ครับ ฐานที่เราเชื่อมไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอจ้ำไว้แล้วนะครับเราก็ ทำการเอาเตรียมเมจิกนะครับ สอดเข้าไปในรูนะครับ สอดเข้าไปในรูน็อตนะครับ แล้วก็เอา ลวดเชื่อมนะครับ แหย่เข้าไปนะครับ ผมดัน ของ ดันสีเมจิกไปนะครับ จะได้มาจ้ำตรงนี้จะเห็นหูนะครับ เห็นบ่ครับนี่คือตำแหน่งของ นี่ครับ นี่ครับคือตำแหน่งของรูน็อตนะครับอยู่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเขา mark ไว้แล้วนะครับเขาก็ทำการไปเจาะรูนะครับเฮ็ดแบบนี้นะครับ ทั้งสอง รูนะครับ สังเกตนะครับ คำเขาจะว่างนะครับ หัว เหล็กเพจนี่ครับให้ชิดกับ แผ่นเพจข้างบนนะครับ ผม อายุประมาณนี้นะครับนี่ครับ สอดเข้าไปเลยครับ นะครับ แล้วก็เอาทูบนะครับ ดันก้นสีเมจิกเข้าไปครับ มันจะไปทะลุ ถึงเหล็กเพจอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นรอย mark ของหู น็อตนะครับ ตัวนี้ประมาณนี้นะครับนี่ครับนี่หลังจากนั้นเขาก็ไปเจาะเหล็กเพจแผ่นนี้นะครับ ไปเจาะแผ่นนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ หลังจากที่เราทำการ mark ไปแล้วนะครับเราก็จะทำการเจาะนะครับ โดยใส่สว่านน้อยนะครับ เจาะนำทางไปก่อนนะครับแผ่นเหล็กนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำสว่านสี่หุนนะครับ มาเจาะนะครับตามรอยที่เรา mark ไว้นะครับ ผม การกดสว่านอย่ากด เร็วเกินไปนะครับ เดี๋ยวดอกสว่านเฮาไหม้นะครับ มันจะเฮ็ดให้ดอกสว่านเฮาบ่กินเหล็กนะครับ ครับผมนี่ครับ หลังจากที่เราทำเอาเหล็กเพจมาเจาะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ เราเอาขึ้นไปหมุนนะครับ ไปหมุนใส่ไอ้ตรง ไปหมุนใส่ตรงที่เราเจาะไว้ นะครับ ที่เราเฮ็ดเป็นฉากไว้แล้วนะครับ ผม ไปหมุนใส่นะครับ ผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับ นะครับ หลังจากที่เราทำการเจาะแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่รอยน็อตตามปกติครับ เอาน็อตขันใส่นะครับ ปกตินะครับ หลังจากนั้นเราก็เชื่อมครับเราจะเชื่อมนะครับ นี่นะครับนี่ครับเราจะทำการเอามาติดตั้งนะครับ นี่คือฝั่งหนึ่งนะครับ ของเหล็กนะครับ และอีกฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ครับ มันจะรูนี่ น็อตนี่ครับ จะทะลุหากันนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเชื่อมข้างล่างนี่ครับ ตรงที่เหล็กสัมผัสกันนี่ครับใต้แผ่นเพจนี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จะเฮ็ดไปทุกเสานะครับ นี่คือการ ยึดเสาใส่กับโครงเหล็กนะครับ อันนี้เป็นแนวทางซื่อๆนะครับสำหรับ สร้างนะครับ มือใหม่นะครับ ผมกับมือใหม่คือกันแหละครับเฮ็ดโครงเหล็กใส่กับ นี่ครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมตรงนี้อีกนะครับ นี่คือหมุนน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นแล้วนะครับ ครับผมหน้างานก็อยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เฮาเอาโครงเหล็กนะครับ ยึดเข้ากับเสาไม้นะครับ จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปการยึดโครงเหล็กนะครับ เข้ากับเสาไม้นะครับ ก็ได้จบลงแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ ฝากกดติดตามไว้ครับ จะได้มีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับงานไม้มานำเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ